โอเคこんにちは。はい。ต่อไป今何時ですかนะคะ今何時ですかแปลว่า
What time is it now? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วค่ะ
はい。แล้วมีคนถาม今何時ですかต้องตอบตอนนั้นพูดว่าอะไรดี คือ何時時หมายถึงว่า o'clock ก็เลยแค่ใส่ตัวเลขแล้วก็ 時ですแค่นี้ค่ะ เช่นอืม一時一時แปลว่า
One one o'clock คือเป็นได้สองเวลาค่ะ คือบ่ายโมงก็ได้หรือว่าจะตีหนึ่งก็ได้ค่ะ
はいต่อไป二時二時
Two o'clock ค่ะ บ่ายสองหรือตีสอง
はい三時
Three o'clock บ่ายสามหรือตีสามค่ะ
四時
Four o'clock ตีสี่หรือบ่ายสี่โมงค่ะ
四時อันนี้ระวังนะคะมีแต่四時ค่ะไม่มี四時หรือสี่時นะคะ四時อย่างเดียวค่ะให้ต่อไป五時
Five o'clock ค่ะตีห้าหรือห้าโมงเย็นค่ะ
はい六時
Six o'clock ค่ะหกโมงเย็นหรือว่าหกโมงเช้าก็ได้ค่ะ
はいต่อไป七時
Seven o'clock ค่ะเจ็ดโมงเช้าหรือหนึ่งทุ่มค่ะ
อืม七時ก็ระวัง七時อย่างเดียวนะคะไม่พูดว่า七時ค่ะต่อไป八時
Eight o'clock ค่ะแปดโมงเช้าหรือสองทุ่มค่ะ
はい九時
Nine o'clock ค่ะเก้าโมงเช้าหรือสามทุ่มค่ะ
はいอันนี้ก็ระวังไม่มี九時นะคะ九時อย่างเดียว九時นะคะ十時
Ten o'clock ค่ะสิบโมงเช้าหรือสี่ทุ่มค่ะ
十一時
Eleven o'clock ค่ะสิบเอ็ดโมงเช้าหรือว่าห้าทุ่มก็ได้ค่ะ
はい十二時
Twelve o'clock ค่ะเที่ยงตรงหรือว่าเที่ยงคืนก็ได้ค่ะ
ตัวเลขแล้วก็จิですนะคะ。